เมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายนที่ผ่านมานะครับ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียง ได้มาพร้อมใจกันสั่งสมบุญในพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีฉลองสามเณรใหม่ ในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส พระชาได้รับความเมตตาจากพระสมุสุชยามุนิเสฏโฐ เจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส และหัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ นำทุกท่านนะครับปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ประจำปีที่จัดขึ้นทุกเดือน ส่วนภาคสายนะครับเป็นพิธีฉลองสามเณรใหม่ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาสมชายวิริยวโร รองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส เจ้าอาวาสวัดทุ่งคาให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ สำหรับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สิบสาม เมษายน เป็นช่วงปิดเทอมภาคเรียนนะครับของน้องๆ เพื่อที่จะได้มีโอกาสในการปลูกฝังแล้วก็อบรมให้เป็นคนเก่งและดี ด้วยคุณธรรมก็คือทั้งวินัย เคารพและอดทน ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียนรู้หลักความดีสากลทั้งห้าประการ อันได้แก่ความสะอาด เป็นระเบียบสุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลาและก็สมาธิ กิจกรรมงานบุญนี้นะครับ ได้เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของสามเสาหลักตั้งแต่บ้าน วัด โรงเรียน ภาพบรรยากาศนี้ก็จะได้เป็นการเชิญชวนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง จะได้มาเรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากบางท่านไม่เคยเข้าวัดก็ได้มีโอกาสเข้าวัดฟังธรรม ได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้งหมดนี้ต้องอนุโมทนาบุญนะครับ กับน้องๆเยาวชนชายที่มีความรักในพระพุทธศาสนา และก็รักในบิดามารดา ตั้งใจที่จะบวชทดแทนคุณ จากนั้นน้องๆสามเณรนะครับ ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องของการให้ทานด้วยนะครับ แล้วก็มีการตักบาตรด้วยข้าวสวยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับ ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส ในพิธีกรรมงานบุญที่จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาครับ